สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้ผมมีหนังสือที่อยากจะมาแนะนำครับ ชื่อว่าความลับของคนธรรมดาที่ทำอะไรก็สำเร็จในทุกวัน โดยหนังสือเล่มนี้แบ่งเนื้อหาออกเป็น หก ช่วงเวลาสำคัญครับ ตั้งแต่เช้าตรู่ ช่วงสาย ช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย ช่วงเย็น ไปจนถึงช่วงก่อนนอน เพราะผู้เขียนคุณเปา iHAVECPU นะครับ ให้ความสำคัญกับการใช้เวลาที่ผ่านไปในแต่ละวันเป็นอย่างมาก แนวคิดสำคัญที่หนังสือเล่มนี้ต้องการสื่อก็คือเวลา เป็นทรัพยากรที่ไม่สามารถเก็บสำรองไว้ได้ หากปล่อยให้เวลาผ่านเลยไป มันจะไม่มีวันย้อนกลับมาอีก ความสำเร็จจึงไม่ได้อยู่ที่การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ยิ่งใหญ่ในครั้งเดียว แต่คือการทำทุกๆวันให้มีคุณค่าและเต็มที่ที่สุด ด้วยเหตุนี้หนังสือเล่มนี้จะชวนให้เรามองเห็นความสำคัญของแต่ละนาทีในชีวิตประจำวันครับ และแสดงให้เห็นว่าหากเราใส่ใจและใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่าในแต่ละช่วงของวัน เราจะสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จที่หวังไว้ได้อย่างมั่นคงและต่อเนื่อง เรามาดูกันทีละส่วนนะครับ โดยส่วนแรกส่วนที่หนึ่ง ช่วงเช้า ช่วงเวลาการตั้งค่า สำหรับช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาของการตั้งค่าและการตัดสินใจ คุณเปาได้ให้นิยามไว้สั้นๆว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้น และการกำหนดเส้นทางให้วันนี้มีความหมาย ผมขอยกตัวอย่างหนึ่งในเนื้อหาที่ผมชื่นชอบในบทนี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับ นั่นก็คือหัวข้อตอบให้ได้เกิดมาเพื่ออะไร หลายคนมักจะคิดว่ามีเพียงแค่สองวันที่สำคัญในชีวิต คือวันที่เราเกิดกับวันที่เราจากโลกนี้ไป แต่ในความเป็นจริงยังมีอีกวันที่สำคัญมากๆ นั่นคืออาจจะสำคัญยิ่งกว่าด้วย นั่นคือวันที่เรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เพราะตั้งแต่วันที่เราค้นพบจุดประสงค์ของการมีชีวิต ชีวิตที่เหลือหลังจากนี้จะถูกขับเคลื่อนไปด้วยความหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ เราจะรู้ว่าเราควรใช้เวลายังไง และจะพาตัวเองก้าวไปบนเส้นทางแบบไหนเพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายเหล่านั้น ที่สำคัญคือเป้าหมายหรือเหตุผลที่เราเกิดมาของแต่ละคนย่อมแตกต่างกันไป แน่นอนว่าไม่มีถูกหรือผิดครับ มันขึ้นอยู่กับความต้องการและวิถีชีวิตส่วนบุคคล ตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะฝันถึงชีวิตที่มีเวลาให้กับครอบครัว มีวันหยุดพักผ่อนได้ไปเที่ยวอย่างเต็มที่ นั่นก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่ง ในขณะที่บางคนอาจจะอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจ จนต้องทุ่มเทและขับเคี่ยวกับตัวเองในอีกเส้นทางที่ต่างออกไป ไม่ว่าคุณจะเลือกเดินทางไหน หากเรารู้แน่ชัดแล้วว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ชีวิตที่เหลือจะไม่ใช่การล่องลอย แต่จะเป็นการก้าวเดินที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายในทุกๆวันของเราเองครับ ส่วนที่สองครับ ช่วงสาย ช่วงเวลาลุย ช่วงสายเป็นช่วงเวลาที่คุณเปานิยามสั้นๆไว้ว่า วางแผนลุยเต็มที่ เริ่มต้นดีก็ไปได้ไกล นั่นหมายความว่าหากเราเตรียมตัวและเริ่มต้นได้อย่างถูกต้องในช่วงเวลานี้ ย่อมช่วยให้เราก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายได้ไกลยิ่งขึ้น ในส่วนนี้ผมอยากหยิบยกบทหนึ่งครับที่ผมชื่นชอบมาเล่าให้ฟังกัน บทนั้นชื่อว่า เริ่มต้นก้าวแรกให้ถูกที่ ลองจินตนาการครับว่าคุณกำลังต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางเรื่อง เช่นอยากออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น หรือเพื่อลดน้ำหนักให้เหมาะสม สิ่งที่คุณควรทำในก้าวแรกคือพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมครับ เช่นฟิตเนส สวนสาธารณะ หรือสถานที่ออกกำลังกายอื่นๆ โดยคุณอาจจะเริ่มต้นจากการจัดตารางชีวิตให้เอื้อต่อเป้าหมายก็ได้ครับ เช่นตื่นเช้าให้ได้ หรือวางชุดออกกำลังกายไว้ข้างเตียงนอนตั้งแต่ก่อนนอน เพื่อที่เมื่อคุณตื่นขึ้นมา คุณจะสามารถเปลี่ยนชุดแล้วออกไปลุยได้ทันที การพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงมือทำ คือการสำเร็จไปครึ่งทางแล้ว ส่วนอีกครึ่งหนึ่งคือแรงใจครับ และความมุ่งมั่นของคุณเอง ว่าจะทำกิจกรรมนั้นได้ต่อเนื่องแค่ไหน อย่ามัวแต่รอให้ทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์แบบ ซึ่งอาจจะไม่มีวันนั้นมาถึงจริงๆ สิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้ คือเริ่มต้นก้าวแรกให้ถูกที่ แล้วลงมือทำไปเลย ความสำเร็จจะค่อยๆเข้ามาใกล้ขึ้นอย่างแน่นอนครับ ส่วนที่สามครับ ช่วงเที่ยง ช่วงเวลาพัก ในช่วงเที่ยงนี้คุณเปานิยามสั้นๆไว้ว่า ใช้เวลาพักให้ยอดเยี่ยม เพื่อเติมพลังให้เต็มเปี่ยมก่อนลุยต่อ บทที่ผมชอบมากในส่วนนี้ก็คือบทที่ชื่อว่า รักตัวเองด้วยการพักให้เป็น การพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญที่ควรบรรจุลงในตารางชีวิต โดยเฉพาะสำหรับคนที่ทำงานหนักเพื่อเป้าหมายใหญ่ๆ เรายิ่งควรจะเรียนรู้ที่จะใช้คำว่าพักก่อน หรือรอก่อนให้ถูกจังหวะถูกเวลา เช่นในช่วงเวลาพักเที่ยง เราควรผ่อนคลาย ทานอาหารให้สบายใจเพื่อสร้างความพร้อมให้ตัวเองกลับมาลุยงานต่ออีกครั้งในช่วงบ่าย อย่างไรก็ตามครับ อย่านำคำว่าพักก่อนหรือรอก่อน มาใช้เป็นข้ออ้างเพื่อเลี่ยงการทำงาน เพราะนั่นยิ่งจะทำให้คุณถอยห่างจากความสำเร็จมากขึ้น และในขณะเดียวกันก็ไม่ควรพักจนติดเป็นนิสัย หรือสบายจนเกินไป จนละเลยความรับผิดชอบที่มีอยู่ การรักตัวเองไม่ใช่ข้ออ้างในการหลีกหนีภาระหน้าที่ครับ แต่คือการรู้จักรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนอย่างพอเหมาะ ไม่ใช่การอ้างว่ารักตัวเองเพื่อจะกิน เที่ยว เล่นมือถือจนเกินพอดี พอลึกๆแล้วเราก็รู้ดีว่านั่นไม่ใช่การรักตัวเองที่แท้จริง ดังนั้นให้เราตระหนักว่าการพักคือส่วนหนึ่งของการรักตัวเอง แต่ต้องอยู่ในจุดที่พอดี เพื่อให้พร้อมลุยงานและเดินหน้าสู่ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันของเราเองครับ ส่วนที่สี่ ช่วงบ่าย ช่วงเวลาฮึดสู้ ในช่วงบ่ายนี้คุณเปานิยามไว้สั้นๆนะครับว่า ช่วงเวลาสำหรับหลักคิดยามเหนื่อย แนวคิดยามท้อ เพื่อเรียกพลังที่เหลือมาฮึดสู้ต่อในวันนั้นให้ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัง สำหรับในส่วนนี้บทที่ผมชื่นชอบมากก็คือบทที่ชื่อว่า รู้เท่าเดิม ทำแบบเดิม ก็ได้แบบเดิม เนื้อหาของบทนี้เปรียบเทียบการมุ่งหาความสำเร็จกับการเปิดร้านขนมหากสูตรที่คุณใช้อยู่ไม่ตอบโจทย์ ไม่อร่อย ไม่โดนใจลูกค้า คุณก็ควรปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการลดแป้ง เพิ่มน้ำตาล หรือพัฒนาขนมชนิดใหม่ๆออกมาเข้าร้าน เพื่อขยายโอกาสและเพิ่มความหลากหลายให้กับธุรกิจของคุณ และไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับ ที่เมื่อลงมือทำสิ่งใหม่ในวันแรก คุณอาจจะยังไม่มีความรู้หรือทักษะที่เพียงพอ ทุกคนต่างเริ่มต้นจากศูนย์ทั้งนั้นสิ่งสำคัญคืออย่าหยุดที่จะเรียนรู้ อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่ความรู้เข้าถึงได้ง่ายและเกิดขึ้นใหม่ตลอดเวลา หากคุณหยุดนิ่งก็เท่ากับเดินถอยหลังโดยไม่รู้ตัวแล้ว ดังนั้นจงใช้เวลาบ่ายนี้เป็นเวลาฮึดสู้ ลุกขึ้นมาเรียนรู้ พัฒนาทักษะและความรู้ของคุณอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อคุณรู้มากขึ้น พัฒนามากขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะดีขึ้นตามมาไปด้วยอย่างแน่นอนครับ ส่วนที่ห้า ช่วงเย็น ช่วงเวลาทบทวน ในส่วนนี้คุณเปานิยามไว้สั้นๆนะครับว่าเป็นช่วงเวลาดีๆมีไว้ทบทวน ตกตะกอนและเรียนรู้เพื่อวางแผนสำหรับวันถัดไป บทที่ผมชอบมากในส่วนนี้คือบทที่ชื่อว่าคู่แข่งของเราในวันนี้คือตัวเราในเมื่อวาน เนื้อหาในบทนี้คุณเปายกตัวอย่างการสัมภาษณ์ของคุณก้าวจิรายุ นักร้องนำวง Retrospect ที่เคยรู้สึกไม่มั่นใจในความสามารถด้านการร้องเพลงของตัวเองในช่วงแรกๆ แต่ก็ได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่คนหนึ่งว่า ถ้ามีคนหายใจเก่งกว่าเรา เราต้องหยุดหายใจด้วยไหม คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นความจริงในโลกใบนี้ที่มีคนเก่งมากมายในทุกๆวงการ เราไม่สามารถเก่งที่สุดเหนือใครได้ตลอดไป แต่สิ่งที่ควรทำคือการศึกษาแนวทางจากคนเก่งๆเหล่านั้น เพื่อนำมาเป็นกรณีศึกษา เป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น อย่าใช้การเปรียบเทียบกับผู้อื่นเพื่อกดตัวเองให้ต่ำลง หากการมองคนที่เก่งกว่าทำให้เราท้อแท้ ลองถามตัวเองดูครับว่า วันนี้เราก้าวหน้ากว่าเมื่อวานหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่แม้เพียงเล็กน้อย นั่นหมายความว่าเรายังอยู่บนเส้นทางสู่ความสำเร็จที่เราได้วางไว้ต่อไป เพราะคู่แข่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ใครอื่น แต่คือตัวเราเองในเมื่อวานนี้ต่างหากครับ ส่วนที่หก ก่อนนอน ช่วงเวลาปล่อยวางและรีเซ็ตชีวิต ในส่วนสุดท้ายนี้คุณเปาได้นิยามสั้นๆไว้เช่นเคยครับว่า เป็นช่วงเวลาก่อนนอนที่เราควรปล่อยวางทุกสิ่ง เพื่อรีเซ็ตชีวิตคืนสมดุลให้ทั้งร่างกายและจิตใจ แก่นสำคัญของบทนี้คือการลงมือทำในปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะเมื่อเราทำวันนี้อย่างเต็มที่ พรุ่งนี้ก็จะดียิ่งขึ้น และวันนี้ที่กำลังจะกลายเป็นอดีตไปก็จะกลายเป็นอดีตที่ดีเช่นกัน แน่นอนว่าบางครั้งเราจะรู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้มันน่าจะดีกว่านี้ หรือคิดว่ามันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่หากเรามั่นใจแล้วว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ก็จงยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องมานั่งเสียดายอะไร เพราะมันคือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดณเวลานั้นแล้วจริงๆ และถ้ามีสิ่งใดที่เราคิดว่าลงแรงไปแล้วมันไม่คุ้ม ไม่ว่าจะเป็นแรงกายหรือแรงใจก็ปล่อยวางมันซะครับ แล้วนำพลังที่มีอยู่ไปลองทำสิ่งใหม่ๆแทน อย่างน้อยการเริ่มต้นสิ่งใหม่ย่อมเปิดโอกาสให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีกว่า และแตกต่างออกไป ดีกว่าการทำซ้ำสิ่งเดิมๆที่ไม่ตอบโจทย์เราอีกแล้ว สำคัญที่สุดครับ จงเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ดีที่สุดเสมอ และพักผ่อนปล่อยวางเพื่อเตรียมตัวลุยใหม่ในวันพรุ่งนี้ด้วยพลังที่เต็มเปี่ยมกว่าเดิมครับ ตลอดทั้งตอนนี้ ผมได้พาทุกคนเดินผ่านวันทั้งวันไปตามแนวคิดของคุณเปา iHAVECPU โดยแบ่งออกเป็น หก ช่วงเวลาตั้งแต่เช้าจนถึงก่อนนอน แต่ละช่วงล้วนมีความหมายในตัวเอง จากการตั้งค่าช่วงเช้า การวางแผนลุยช่วงสาย การพักผ่อนอย่างมีคุณค่าในช่วงเที่ยง การฮึดสู้และพัฒนาตัวเองในช่วงบ่าย การทบทวนเรียนรู้ในช่วงเย็น และการปล่อยวางเพื่อรีเซ็ตชีวิตในช่วงก่อนนอน สิ่งที่หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำคือการให้ความสำคัญกับทุกช่วงเวลาของวัน เพราะเราทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไงเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมาย การพัฒนาตัวเอง และการให้ความหมายกับทุกนาทีที่ผ่านไปของแต่ละคนครับ เราควรเรียนรู้ที่จะค้นหาสาเหตุที่เราเกิดมา เพื่อให้แต่ละก้าวที่เดินไปมีความหมายมากขึ้น รู้จักเลือกทำสิ่งที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสม เปิดใจรับความรู้ใหม่ๆ เพื่อไม่ให้เราหยุดอยู่ที่เดิม และไม่ลืมที่จะให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนอย่างมีคุณค่าด้วย และหากเพื่อนๆสนใจหนังสือเล่มนี้ สามารถคลิกที่ตะกร้าใต้คลิปนี้เพื่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ การสั่งซื้อผ่านลิงก์นี้จะเป็นการสนับสนุนช่องของเรา เพื่อให้สามารถผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องครับ ท้ายที่สุดการทำวันนี้ให้ดีที่สุด ย่อมส่งผลให้พรุ่งนี้ดีขึ้น และวันนี้ที่จะกลายเป็นอดีตไปก็จะเป็นอดีตที่ดีด้วยเช่นกัน หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจในการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ และพร้อมจะก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จในแบบที่ต้องการ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ